สวัสดีแฟนคลับ Call of Dragon ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่โบจะพามาดูวิธีการอัพสกิลของกวานวินเป็นเลเวลสูงสุด อ่า ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนว่าเกมนี้ผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เล่นเป็นเผ่าเอล ตัวละครสำคัญของเผ่าเอลก็คือแม่สาวกวานวินคนนี้นะครับ เป็นพลธนูที่มากความสามารถ เอาละเรามาดูสกิล สังเกตนะครับ สี่เหลี่ยมซ้ายสอง สี่เหลี่ยมขวาสองเนี่ย ทุกอันแทบจะเป็นเลขห้าไปทั้งหมดละ มายกเว้นขวามือของเราที่ด้านบนนี่แหละยังเป็นเลขสี่อยู่ คราวนี้ผมจะอัพสกิล ให้เต็มเป็นเลขห้าทั้งสี่สกิล แล้วก็เปิดสกิลใหม่ที่อยู่ตรงกลางดูนะครับ เกิดอะไรขึ้น ตรงกลางนี่ก็จะเป็นสีแดงขึ้นมาทันทีเลย แล้วผมก็คลิกเข้าไป มันก็ระเบิดครับ เป็นสกิลคล้ายๆกับลูกศรแหวก แหวกสายลมมา แล้วก็เต็มโดยทันทีเลย เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีสกิลที่ห้าของกวานวินแล้วนะครับ เป็นฮีโร่ตัวแรกที่มาถึง ที่มาถึงระดับนี้นะครับ ฮีโร่ตัวอื่นยังมาไม่ถึง รวมทั้งในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆของผมก็ยังมาไม่ถึง ถือว่าเป็นฮีโร่ตัวแรกที่สามารถเปิดสกิลที่ห้าเพิ่มขึ้นมาได้ จากสี่สกิลที่เราอัพจนเต็ม ไม่งงนะครับ สี่สกิล อัพให้เป็นเลขห้าทั้งหมด ก็คือสกิลที่หนึ่ง สกิลที่สอง สกิลที่สาม สกิลที่สี่ จนสุดท้ายพอเต็มเลขห้าทั้งสี่สกิล มันก็จะเปิดสกิลที่ห้ามาแบบไม่ต้องอัพครับ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี